ชั้นใต้ดินที่มีความยาว
จริง
200 เมตรนะฮะ เดินจากMRT ใต้ดิน รถไฟฟ้าใต้ดินที่มุดดินไปนะ แล้วก็ไปทะลุห้างสามย่านมิตรทาวน์ ไปบอกหมู่ไปบอกเพื่อนเนาะ
เขาสิย่าง
นอกจาก
เขาสิย่างไหวอยู่บ่มันไกลเด้
เอาเลยนะเอาเลยนะวันนี้นะท่านผู้ชมครับ จะพาน้องขวัญนะฮะ น้องขวัญ สำบายดีน้องขวัญ
สบายดีจ้าสบายดีซ่องไอ้ไอโบจ้ามื้อนี้จื่อเสียงจื่อชื่อได้แล้ว
ไอโบนะฮะ ชื่อเสร็จแล้วบ่
แม่นเมื่อวานนี้จื่อบ่ได้
ชื่อบ่ได้น้องขวัญ มื้อนี้น้องขวัญ
ไปกับอ้ายกี่แหลงหลาย
สิพาน้องขวัญไปอุโมงค์ใต้ดินเด้
บ่
โอ
สบายดีบ่กี่แดง้
สบายดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เบาขี้แรงมาพร้อมนะ
สบายดี
ตามภาษาบ่าวลาวนะครับ
ตามภาษาบ่าวลาว
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็น
สู่แล้วก็สวัสดี FC ไอโบนะครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีน้องขวัญด้วย
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะพาน้องขวัญมาชมและก็สัมผัสกับ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คของกรุงเทพนะฮะ ตอนนี้น้องขวัญฮู้บ่ว่าอยู่ชั้นใต้ดินของ เมืองไทย
บ่ฮู้บ่เคยมา
โอ้โหอ้าว
เป็นครั้งแรก
อันนี้คือทางเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าใต้ดินเด้
บ่
แม่นฝั่งนี้
โอ้ เป็นครั้งแรกของน้องขวัญที่ได้มานี่นะ
เอ้าน้องขวัญเชื่อบ่ว่ามีใต้ดิน
บ่เชื่อ
บ่เชื่อ
แม่น
ถ้าบ่เชื่อต้องไปพิสูจน์นะฮะอันนี้สาวลาวน้องขวัญนะฮะ อื้อหือ น้องขวัญ
บ่อยากเชื่อไอ้โบปานใดน่ะ
ฝั่งนี้ บ่อยากเชื่อปานใด
แม่น
อ้าวนะฮะหลายๆคนก็บ่เชื่อเด้เนาะ
บ่
หลายคนก็บ่เชื่อแล้วก็มื้อนี้นะฮะ
น้องคนหนึ่งอะสิบ่เชื่อนี่
ถ้าบ่เชื่อต้องไปพิสูจน์
ไปพิสูจน์
พร้อมหรือยังล่ะอาจสิพาไป
โอเคไปกันเลยทุกคน
ก่อนที่น้องสิไปเวลาน้องเข้าไปน้องห้ามส่งเสียงดังเด้อ
บ่
เวลาย่างห้ามย่างกีดขวางผู้อื่น
เขาเจ้าสิหาย
น้องต้องเฮาต้องมีมารยาทเฮาต้องมีระเบียบในชุมชน ในการถ่ายภาพหรือว่าการแสดงออกของการตื่นเต้นน้องต้องเก็บอาการเด้
เก็บอาการเนาะ
แม่น
อ้าวถ้าเก็บอาการบ่ได้เด้สิเฮ็ดจั่งใด
เฮาก็ต้องแบบ อดทนเพราะว่าน้องว่าเฮาอยู่ในที่ชุมชนที่เป็นมารยาทคนไทยจะถือเด้น้อง
บ่เขาเจ้าสิหายเนาะเขาเจ้าสิไล่ออกบ่
เรื่อง คือเขาจะบ่ฮ้ายแต่เขาจะมองด้วยสายตาว่าเฮาบ่เป็นคนบ่มีมารยาทนะน้องอ่ะอ้ายขอโทษเด้ออ้ายที่ต้องเว้าตรงๆเนาะเพราะว่าบ่ว่าการขึ้นรถไฟนะฮะหรือว่าการอยู่ในที่ชุมชนห้ามใช้เสียงดัง
อ๋อ ได้ น้องก็มักตรงคือกัน
และห้ามยืนกีดขวางผู้อื่น นะฮะรู้จักคำว่าขอโทษ เนาะถ้าเฮาเฮ็ดผิดเอ้าพร้อมหรือยัง
โดย พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไป
ไป
น้องขวัญตอนนี้เราอยู่ที่ใต้ดินลึกลงมา 26 เมตรโดยประมาณเด้
โอ้
25 หน่อยๆ
มันสิบ่ทับลงมาบ่อ้าย
ฮะ
มันสิบ่ทับ
ก็นั่นแหละ
มันสิบ่ลงมาหั้นน่ะ
ก็นั่นแหละเราต้องไปพิสูจน์คนไทยมันคืออยู่ได้เด้
บ่
แม่น
มีเสียงรถบ่นี่ บ่ได้ยินเสียงรถนะ
เอ้าลึกมากเกือบ30 เมตรพู้นเด้น้อง
ป๊า
นี่แหละอีกหนึ่งความทันสมัยโอ้
มีเบิดเลยนี่
ดูแต่ตาน้องดูแต่ตาได้มืออย่าไปจับเด้
โอ้ลืมขอโทษขอโทษ ลืม
ดูแต่ตามือห้ามต้องของจะเสียไป
ลืมโต อ้ายลืมโต
เอายางฟังเลยปะ
เฮาย่างฝั่งใด
มีคน แม่ฟังนี่มา
เฮาย่างผิดทางอันนี้นะ
ก็ต้องเบิ่งคนมีคนบ่ปะ
ใส่ไปเศร้า
นี่ วันนี้น้องขวัญสาวลาวนะ อันนี้คือยังน้องฮูบ่
มีอันนี้พร้อมทุกคน มันคืออิหยังอะ
อันนี้คือตำรวจที่สอง
อุ้ย อย่าจับข่อยได้ข่อยมีบัตรเด้
ตำรวจที่สอง
ข่อยมีบัตรเด้ข่อย บ่จะจับข่อยได้
ตำรวจที่สองที่คอยสอดส่องดูแลเวลาคนที่ทำผิดวิ่งราวหรือว่าเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ที่ผิดบ่พ้นแน่นอนความผิด
อ๋อ
อ่ะ
คือเราบ่ต้องมายืนเบิ่งแม่นบ่
ก็คือ
เพิ่นสิเบิ่งเอง
แม่นแม่นแม่นนี่
โอ้
ของขวัญ
อัจฉริยะ
ฮ้อนแล้วเด้ตอนนี้
ฮอดแล้ว
อ้าวฟังนี่เลย
อู้
มาตามอ้ายมา โอ้โหวันนี้สาวลาวตื่นเต้นว่าซั่นนะ
เฮ้ย ทุกคน
น้องเก็บอาการนะเก็บอาการอย่าเสียงดัง นี่ฝั่งนี้เลยวันนี้มากับบ่าวตู่นำเด้
โอ้เย็นแฮง
เย็นบ่
เย็น
อื้อหือ
อ๋อ
บ่น่าเชื่อว่าอยู่ชั้นใต้ดิน
จับบ่ได้
น้องขวัญห้ามจับเด้อ
จับบ่ได้
มากับอ้ายเรื่องมารยาทน้องต้องรักษาไว้ มารยาทคือสมบัติของเราเด้
โดยโดยโดย
สมบัติของเรา
โอ้
นี่ฝั่งนี้เลยน้องขวัญ
อ๋อ
น้องขวัญเห็นบ่ เป็นไดเป็นได อันนี้คืออุโมงค์เลยน้องขวัญ
โอ้
โอ้โห
เจอแล้วทุกคนเจอแล้ว
ตัวเองเห็นตัวเองก็ยังตื่นเต้น หาที่อ้ายถ่ายรูปให้
โอ้
อ่ะ เดี๋ยวอ้ายถ่ายรูปให้น้องขวัญ โอ้โห
งามแฮง
อันนี้คือชั้นใต้ดินเด้
โอ้ จังซี่
อันนี้คือชั้นใต้ดินคือน้องขวัญมานี้ต้องเรียนรู้นะมันได้ประมาณมากแค่ว่าจะ ความสุขอย่างเดียวหรือว่าสนุกอย่างเดียวอันนี้คือชั้นใต้ดินที่มีความยาว200 เมตร
โอ้
มีประตู2ประตูคือประตูที่เชื่อมต่อไปยังห้าง
บ่อยากเชื่อ
สามย่านมิตรทาวน์
บ่อยากเชื่อ
นี่
200 เมตรเดินทะลุความเจริญน้องขวัญ
อ๋อ
ขึ้นไปนี่
อาจจะบอกก็เลยว่าประตูเส้นทางทะลุแห่งความเจริญ
ใช่ขึ้นไปนี่มันสิเป็น
อันนี้เครื่องจองเด้
เมืองใต้ดินนี่เนาะ ขึ้นไปนี่สับเปรียบเสมือนใต้ดิน
นะความรู้สึกอยู่ข้างล่างเป็นแนวใด ข้างบนมีรถแล่นเด้
ย้าน มันตกมาทับ
อย่าตกลงมาทับ
โอ้โห
แต่ว่า
อย่าตกลงมาทับ
แต่ว่าอ้ายเพิ่นบอกว่ามันบ่เป็นหยังเพิ่นเฮ็ดแข็งแรงดี
นอกจากพื้นที่น่าตื่นเต้นแล้วน้องยังเห็นนี่ความสะอาด
สะอาด
ความสะอาด
แม่น
นะฮะขออนุญาตนะครับบาโบท้ายๆต่ำๆนะครับเพื่อจะบ่เห็นใบหน้าของ
โอ
ผู้คนนะครั้บ น้องขวัญเคยสงสัยบ่เป็นหยังคือสะอาดตลอดเลย
สงสัยอยู่
อ้าว ทั้งที่คนหลายๆเนาะแต่ว่าพื้นสะอาด
แม่นคนหลายแต่ว่าพื้นนี่คือแบบนั่งได้เลยอะ
ถ้าเป็นบ้านเฮาคนหลายๆเวลามีคนหลายเวลามีงานนี่ครับ หลังจากที่จบงานแล้วจะมีอิหยังตามมา
ขยะเต็ม
ขยะ แต่ประเทศไทย
ไผเก็บบัด
บ่มี
บ่มีไผเก็บ ถิ่มไว้จั่งหั้นจนเน่า
อันนี้คือจิตสำนึกของคนไทยเด้
โอ้
ทุกคนจะไม่ทิ้งขยะ
บ่ แต่ที่บ้านเฮานี่คือ ถิ่มไปหมดเลยเนาะ
อ๋อ
เป็นเหมือนไอ้เนี่ย
อย่าไปจับแม่
เป็นเหมือนไอ้นี่เขาทำไว้บนเป็นเหมือน
อ่ะ
อวกาศอะยานอวกาศ
เมื่อเห็นครั้งแรกน้อ้งขวัญจินตนาการถึงสิ่งใด
โอ จะคือเฮามุดดินหั้นนะแบบมุดดินปู๊ดไปแบบ
ฮะ
คือเฮาหลับตาฝันไปอะนะ
อากุสิมุดดินได้
อ้าว
คิดว่ามันอยู่ใต้ดิน
ก็บ่ได้คิดทีแรกก็บ่คิดว่ามันสิมีแบบซี้แหม
คือมันบ่แม่นอยู่ใต้ดินเนาะ
เอา
เออ
จังซี่เอาจังซี่น้องขวัญ
คิดว่ามันคือแบบอยู่อันนี้ธรรมดาแหม
น้องขวัญเอาจังซี่อ่ะ จับให้เนี่ยเบากี่แรง
โอเค
อ่ะระวังเห็นหน้าคนเด้อเอาจังซี่น้องขวัญเอาจังซี่เสื้ออ้ายแล้วบ่
เชื่อแล้วอ้าย
เสื้อแล้วบ่
เชื่อ
มีหมู่กับไปเล่าสู่หมู่ฟังเด้อมีเพื่อนกับไปเล่าสู่เพื่อนฟังว่าประเทศไทยมีชั้นใต้ดิน
ประเทศไทยมีชั้นใต้ดินจริง
ชั้นใต้ดินที่มีความยาว 200 เมตรนะฮะเดินจากMRT ใต้ดินรถไฟฟ้าใต้ดินที่มุดดินไปนะแล้วก็ไปทะลุห้างสามย่านมิตรทาวน์ ไปบอกหมู่ไปบอกเพื่อนเนาะ
เขาสิย่าง
นอกจาก
เขาสิย่างไหวอยู่บ่มันไกลเด้
โอ้คนไทยก็ยังไหว
ขนาดน้องย่างมามันก็ยัง
อันนี้คือความสะดวกสบายที่น้อง
เมื่อยแล้วเดะ
นอกจากอุโมงค์ใต้ดินนี่แล้วอุโมงค์ยังมีเมืองชั้นใต้ดินอีกเด้
แต่ว่า ยังอีกบ่
ยังมีอีก
โอ๊ย
อ่ะเอาจังสิเดี๋ยวเฮาย่างทะลุไปเบิ่งก่อนว่าด้านบนน่ะจะเป็นจังได
คือหลายแท้
และขึ้นไปจะทะลุเห็นอีหยังเห็นความเจริญบ่หรือเห็นอีหยังของประเทศไทย ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้น
อ่ะเต้น
ตื่นเต้น
อ่ะทางที่ไอ้บอกเนาะเวลาย่างเขาต้องลบผู้คนเนาะน้องเนาะลบผู้คนแล้วก็ห้ามเสียงดัง
โดย
นะขึ้นรถไฟก็แล้วแต่อีหยังก็แล้วแต่เด้ออันนี้อ้ายสอนน้องกันแล้วกันเนาะ
โดยโดยโดย
เป็นแนวทางที่ดีสำหรับคนที่มาเบิ่งเฮานะอาจจะเป็นคุณสมบัติที่ดีอันนี้สาวแม่บ้านเด้สาวแม่บ้าน ที่มีคนหลายๆคนบอกว่าน้องขวัญเป็นคนที่พูดช้าพูดเบาใจเย็น เอ้ยถามอีกหน่อยถามอีกหน่อยมี FC ฝากมาน้องขวัญโสดหรือมีแฟน
โสดค่ะ
น้องขวัญโสดเด้อนะฮะท่านผู้ชมครับบอกไว้เต็มปากนะมีสเปคผู้บ่าวอยู่บ่
โอ้ยเว้าถึงสเปกบ่
แม่นมักสเปคผู้บ่าวแบบใด เอาคิดก่อนคิดก่อนเนี่ยนอนก่อน <laughs> เก็บไว้คิดกันแล้วกันเนาะถ้าตอบบ่ถูกเอ้า
ถ้า ຖ້ານ້ອງຄິດອອກດຽວຊິມາບອກອ້າຍ.
ນ້ອງຈັ່ງຊິບອກອ້າຍ ຄິດອອກກ່ອນເນາະ.
ແມ່ນ.
ດຽວເຮົາຍ່າງຂຶ້ນໄປເທິງເນາະ ຍ່າງຂຶ້ນໄປເບິ່ງວ່າດ້ານເທິງຈະມີອີ່ຫຍັງ ຈະເປັນຈັ່ງໃດ. ນ້ອງຂວັນມາເທື່ອແລກຂອງຊີວິດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ สาวลาวมาพิสูจน์นะ อันนี้คืออุโมงค์
ครั้งแรกในชีวิตเลยทุกคน ຄືເຮົາຊິມາເຫັນແບບນີ້.
หายใจออก แอร์เย็น
ແມ່ນ.
พื้นสะอาด ເອົາ ດຽວຕາມເຮົາໄປດ້ານບົນກັນແລ້ວກັນເນາະ. ໄປນ້ອງຂວັນ ພ້ອມຍັງ? ໄປ.
ໄປ.
ອ້າວ ໄປນະ.
ບໍ່ເອົາບໍ່ ບໍ່ເອົາບໍ່ ເຮັດໄປເລີຍບໍ່?
ເຂົາເຈົ້າແຕ່ງງານ ແຕ່ງໂຕສວຍເນາະ.
ແມ່ນບໍ່? ຄົນໄທແຕ່ງໂຕງາມບໍ່?
ແມ່ນ.
อันนี้มุมนี้ ເອົາ ເອັກ ຖ່າຍສວຍໆ ถ่ายรูปให้ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ແປັບແວວແດ່. ເອີຍ ເອົາ ຫຼົບຄົນແດ່ເດີ ຫຼົບທາງຍ່າງແດ່ເດີ. ໄປ. ອຸ້ຍ ນ້ອງຂວັນ ດ້ານບົນ ອັນນີ້ນົກເດ້. ມີນົກເກາະ.
ນົກກະດານ.
ເປັນຈັ່ງໃດຢູ່ເມືອງໄທ? ນ້ອງຂວັນເປັນຈັ່ງໃດຢູ່ເມືອງໄທ? ອິດສະຫຼະເສລີບໍ່? ໄປໃສກໍໄດ້.
ແມ່ນ. ສະດວກສະບາຍ.
ຮະ?
ເຂົ້າມາທ່ຽວນີ້ກໍຟຣີ.
ແມ່ນ ນີ້ແຫຼະຄືສິ່ງທີ່
ໃຜບໍ່ມີເງິນກໍມາໄດ້ເດ້
ຜົນພອຍໄດ້ຈາກການເຮັດງານຢູ່ປະເທດໄທ.
ໂອ້
ໄອ້ອຸໂມງນີ້ເພິ່ນເປີດມາຫຼາຍປີແລ້ວເດ້.
ບໍ່?
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ມີວ່າ
ແຕ່ວ່ານ້ອງຢູ່ໄທນີ້ມາ 10 ກວ່າປີແລ້ວ ບໍ່ເຄີຍມາເຫັນໃນສິ່ງນີ້.
ເປັນຫຍັງຄືນ້ອງບໍ່ມາ?
ນ້ອງບໍ່ຮູ້.
ບໍ່ຮູ້ວ່າມີ?
ແມ່ນ.
ອໍ ແລ້ວ
ບໍ່ຮູ້ວ່າມີສິ່ງນີ້ ນ້ອງໄດ້ມາເຈີອ້າຍໆ ກໍແບບຮູ້ຈັກ.
เหมือนเป็นการได้เปิดหูเปิดตา
ແຕ່ວ່າຮູ້ຈັກຢູ່ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຫັນ ຫາກະຊິມາເຫັນຄັ້ງແລກຂອງນ້ອງຂວັນເລີຍ.
ຈັ່ງຊັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອົາ ໄປຂ້າງບົນກັນ.
ໂອ້
ນີ້ຂຶ້ນມານີ້.
ເມື່ອຍຕົວະ.
ມາ.
ເຮົາຢາກຂຶ້ນ.
เราต้องประหยัดไฟ ต้องประหยัดไฟ
ບໍ່ຢາກໄປ ຢາກໄປນັ່ງ ໄປຍ່າງ.
ໄປ ເອົາ ຍິ້ມ ຍິ້ມງາມໆ ໃຫ້ FC ແດ່. ໄປ.
FC
ໂອ້ ມາກັບນ້ອງຂວັນມື້ນີ້ ດີໃຈເດ້ ມາກັບສາວຂວັນ ສາວສະຫວັນນະເຂດ ເພິ່ນບອກວ່າເພິ່ນຍັງໂສດເດ້. ໄປນ້ອງຂວັນ ໂອ້ ດ້ານຫຼັງງາມ ນ້ອງຂວັນ ຫັນໄປເບິ່ງນ້ອງຂວັນ. ໂອ້
ໂອ້
ໄປ อันนี้ด้านบนน้องขวัญ ไป โอ้ ฝนตก ด้านบนฝนตก ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปบนข้างบนกันว่ามีรถบ่
ໄດ້ຍິນສຽງ.
ໄປ.
ກຳລັງໄດ້ຍິນສຽງ.
ດຽວໄປສຳຜັດບັນຍາກາດດ້ານບົນແລ້ວ ກັບຄິດວ່າຢູ່ດ້ານລ່າງຕ່າງກັນແບບໃດ?
ຕ່າງ.
ໄປ.
ຂ້າງລ່າງຈະງຽບໆ ບໍ່ມີສຽງ.
ອັນນີ້ຍັງບໍ່ທັນແມ່ນ ຍັງມີອີກເມືອງໃຕ້ດິນ ເບົາກີແລງ ແມ່ນ ຍັງມີອີກ.
ນີ້ແຫຼະເມືອງໃຕ້ດິນນີ້.
ໄປ ດ້ານບົນ. ໂອ້
ໂອ້ ໂອ້ ทุกคนดูหรูหราอลังการ
เป็นไดเป็นได ด้านบนมีรถเด้ มีรถแล่นเด้
ทุกคน มีรถ
เห็นบ่ เฮาลอดมาทาง
โอ้ เมื่อกี้เฮาลงไปข้างล่างแม่นบ่
แม่น เฮาลงไปข้างล่าง
แล้วเฮาก็ขึ้นมาเทิง
แม่น
ขึ้นมาเทิงเจอฝนตก
บ่น่าเชื่อว่าจะมีชั้นใต้ดินแม่นบ่
บ่น่าเชื่อมีชั้นใต้ดิน
อันนี้เชื่อแล้วบ่
น้องเชื่อแล้วบาดนี้
เอ้า ฝนตกคือบ่เปียกข้างล่าง สงสัยบ่
เออ เป็นหยังมันคือบ่เปียก
นี่แหละคนไทยเพิ่นเก่งเด้ เก่งในเรื่องการออกแบบ
โอ้
นะ เก่งในเรื่องการก่อสร้างนะฮะ เพราะฉะนั้นฝนตกนี่
แนม
บ่ใช่ปัญหาเลย ฝนก็ตกเด้บัดทีนี้
โอ้ย ฝนก็ตกทุกคน แต่อันนี้งาม
งามบ่
งาม เข้าไปถ่ายก็แบบฝนสิตก
เป็นจั่งใด มีความสุขบ่กับการได้มาเที่ยวประเทศไทยอ๋อ
มีความสุขแฮง
คุ้มค่าบ่มื้อนี้
มีความสุขแฮง คุ้มค่า
คุ้มค่า
คุ้มค่า ขอบใจอ้ายโบ้ ขอบใจอ้ายกิแหลง แล้วก็ขอบใจอ้ายตู่เนาะ ตามภาษาบ่าวลาว
และก็ต้องขอบคุณสถานที่นำเด้ สถานที่แห่งนี้นะฮะ สามย่านมิตรทาวน์
ขอบคุณสถานที่แห่งนี้ที่มีให้น้องขวัญได้มาเบิ่ง ได้มาชม ได้เห็นกับตาเนาะ กะขอบใจอ้ายๆ หลายๆ เด้อ
โอ้ ขอบใจน้องขวัญเช่นกันกันแล้วกันที่มาเป็นแนวทางในการรับชมมื้อนี้ของน้องๆ ที่อยากมาเที่ยวประเทศไทยนะ เนาะ แม่น เชื่อแล้วบ่ เอาย้ำ
เชื่อ
อ้าว
เชื่อ 100% 1000% เลย
โอ้โห แต่ก่อนไปไสมาคือบ่เชื่อ
แต่ก่อนอยู่แต่ในบ้านเนาะ
อยู่แต่ในบ้าน
บ่ได้ไปไส กะเลยบ่เห็นโลกภายนอก
จังซี่
แม่น
ไป เดี๋ยวอ้ายสิพาไปเบิ่งอีกสถานที่แห่งหนึ่งเนาะ น้องขวัญมื้อนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนกับการได้มาเที่ยวเมืองไทย นี่คืออิสระเสรีที่อยู่ในประเทศไทยนะฮะ ท่านใดที่มักและชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะ ไปกดให้กำลังใจน้องขวัญสาวสะหวันนะเขตกันแล้วกันเนาะ
โดย
บ่าวโบ้ โซล่า ສຽງແຄນລາວ ບ່າວກີແຫຼງ ບ່าวตู่นำแน่ พี่น้องเอ้ย คลิปวิดีโอนี้สำบายดีน้อง สำบายดี
สบายดี
อ๋อ บ๊ายบาย
โอ้ อยากเข้าไปถ่ายรูปอะ
ไป
ได้บ่ เปียกเด้